โตป่านนี้ยังขี่มอไซค์แว้นไปแว้นมาอยู่นั่นแหละ ไม่ทำงานทำการกันหรือไง
สวัสดีค่ะ คุณป้าสบายดีนะคะ หนูสบายดีค่ะ รถหนูเหรอคะ ออกรถมือสองที่ร้านหมวยหมวยมาค่ะ ใช้งานดีไม่มีปัญหาใช้น้ำมันนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าขี้เกียจจอดชาร์จค่ะ หนูฟรีดาวน์มาค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกสักบาท ผ่อนเดือนละ2,000 กว่าบาทสบายๆค่ะ ฉลาดซื้อฉลาดใช้นะคะ ป้าเนาะ อันนี้สามีหนูค่ะทำงานบริษัทใหญ่โตให้เงินหนูใช้ หนูไม่ได้เป็นเมียน้อยใครเนาะ เป็นเมียหลวงด้วยค่ะ น้ำหนักเพิ่มนิดนึง แก้มบวมนิดหน่อยเพราะชอบนอนตะแคงข้างขวาศัลยกรรมไม่มีนะคะ ฉีดโบท็อกซ์บ้างนิดหน่อย หนูทำงานเยอะค่ะ กินชาบูได้สบายๆเลย ไม่ต้องรอเงินเดือนออกนะคะคุณลูกคุณป้าสบายดีนะคะ หนูเห็นประจำแถวทองหล่อ ไปแล้วนะคะ คุณป้าต้องพาคุณแม่ไปกินชาบู สวัสดีค่ะ MITSUBISHI ATTRAGE 1.2 GLX ออกรถที่หมวยหมวยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 2,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา
ไม่ต้องวางเงินจองไม่ต้องกลัวถูกยึดมัดจำ บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถถึงบ้านทั่วไทย ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมด หมวยหมวยเกรทคาร์รถยนต์มือสองสมุทรสาคร ร้านอยู่เยื้องบิ๊กซีมหาชัยคลองครุฑถนนเศรษฐกิจ เปิดทำการทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ถูกใจคันนี้เพียงคอมเมนต์ว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลย หรือโทรด่วนหาเราได้ที่ 0621892555 ทุกวัน 24 ชั่วโมง